วัดอรุณอมรินทร์เป็นอีกหลายวัดที่อยู่ในลิสต์ที่ผมอยากมา บรรยากาศสองข้างทางก็จะมีทั้งโรงแรม เกสต์เฮาส์ ร้านกาแฟ ร้านคาเฟ่ต่างๆ อีกมากมายที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยว วัดอรุณราชวราราม หรือที่นิยมเรียกกันว่าวัดแจ้ง หรือเรียกสั้นๆว่าวัดอรุณ เป็นวัดโบราณสร้างในสมัยอยุธยา ที่มีชื่อวัดแจ้งเพราะพระเจ้าตากสินทำศึกเสร็จแล้วยกทัพกลับมาเป็นเวลาเช้าพอดี มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เขานิยมถ่ายรูปกันมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้นะครับว่าคลิปหน้าเราจะพาไปไหนอีกนะครับ